ศสองห้าสี่แปด แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้รับผิดชอบในการกำกับดูแล และกำหนดนโยบายด้านการต่างประเทศจึงมีอำนาจหน้าที่ในการวางนโยบายต่อกระทรวงการต่างประเทศ และพิจารณาประเด็นที่จะมีผลกระทบด้านการเมืองและการเมืองระหว่างประเทศดังเช่นในกรณีคำสั่งทางนโยบายของนายกสิทธิ์ ภิรมย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในขณะนั้นก็ได้อาศัยอำนาจตามระเบียบกระทรวงการต่างประเทศว่าด้วยการออกหนังสือเดินทางพศสองห้าสี่แปดข้อยี่สิบสามวงเล็บเจ็ดสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศพิจารณายกเลิกหนังสือเดินทางของพันตำรวจโทดรทักษิณ ท่านประธานครับ เพื่อเป็นความรู้นะฮะผมจะ หยิบตัวอย่างมาซึ่งผมไปขอมาจากกรมการกงสุลของผม ต้องขออภัยนะครับ คุณภัคคินีสุวรรณภักดี มีพาสปอร์ตเล่มสุดท้าย เดี๋ยวผมจะเอาข้อเท็จจริงมาชี้แจง ให้ได้เห็นว่าการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศทำอย่าง
ท่านท่านรัฐมนตรีครับอย่าไปพาดพิงคนนอกเลยครับ
ท่านประธานงั้นก็ไม่เป็นไรฮะอันนี้คือตัวอย่างที่จะให้เห็นว่า กรณีพวกนี้เนี่ยไม่มีการยึดพาสปอร์ตแต่ประการใดเลยครับทุกคนใช้พาสปอร์ตได้ครับ แค่นั้นเองฮะผมก็มีแค่นี้ที่จะชี้แจง หวังว่าผู้อภิปรายคงจะกระจ่างนะครับ ทุกอย่างได้ตอบคำถามท่าน ท่านอภิปรายผมเนี่ยวกวนอยู่สองสามรอบจนเพื่อนๆเนี่ยยกมือกัน ถ้าท่านจะอภิปรายก็เขียนญัตติขอมาอภิปรายไม่ไว้วางใจมันจะได้จบสิ้นเรื่องราวสักทีครับขี้เกียจตอบนะครับตอบมาหลายรอบแล้วครับ
ครับพอแล้วมั้งจบแล้วมั้งครับ
ท่านประธานครับ
ที่จริงท่านอภิปรายจบไปแล้วนะทีนี้จะใช้สิทธิ์อะไรครับ
สิทธิพาดพิงค่ะท่านประธานท่านประธานสภาที่เคารพ
มันไม่มีอะไรเสียหายนี่ฮะ
ท่านประธานคะ
เอาเถอะครับเชิญฮะ
ในกรณีในเรื่องของการ ขอวีซ่าเนี่ยนะคะ เลขาคณะรัฐมนตรีประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้ออกมาชี้แจงว่าการอนุญาตวีซ่าให้กับชายผู้นี้เนี่ยสืบเนื่องจากทางรัฐบาลไทยดำเนินการร้องขอต่อทางการญี่ปุ่น ท่านประธานคะ ถ้าการแถลงการของเลขาคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นมันไม่เป็นความจริงทำไมไม่มีการตอบโต้ใดๆจากท่านรัฐมนตรีเลยคะ ท่านปล่อยเนิ่นนานมายอมรับมาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการไม่ปฏิเสธก็เท่ากับว่าท่านยอมรับ และคนที่ออกมาแถลงก็คือ เลขาคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่น ไม่ใช่บุคคลทั่วไป และในเรื่องของการออกหนังสือเดินทาง ท่านประธานคะ ท่านรัฐมนตรีจะชี้แจงอย่างไร ก็แล้วแต่ท่าน ดิฉันไม่ได้ยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจท่าน แต่ดิฉันยื่นยติไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรี ที่ปล่อยให้ท่านในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาดำเนินการในลักษณะของการละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่ ปล่อยให้ข้าราชการดำเนินการตัดสินใจที่อาจจะผิดต่อระเบียบของกระทรวงการต่างประเทศ และที่สำคัญไปกว่านั้น สิ่งที่ทำให้ดิฉันมั่นใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีบริหารราชการเสมือนละเลยในกิจการด้านการต่างประเทศ เพราะผู้ตรวจการแผ่นดินได้ทำหนังสือถึงสองครั้งไปยังกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อสอบถามในเรื่องการออกหนังสือเดินทาง เพราะ
เอาเอาใช้สิทธิพาดพิงฮะมันเกินสมควรแล้วฮะที่จริงก็ให้เกียรติแล้วนะครับ
นิดเดียวค่ะท่านประธาน ดิฉันจึงยังกราบอยากจะกราบเรียนท่านประธานเพื่อผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่า ประเด็นที่ดิฉันไม่ไว้วางใจท่านนายก